พลพรรคนักปรุง พลัส
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการทำไส้ก่อนเลยนะครับ ฟักเชื่อมครับผมจะปั่นให้ตรงนี้มันละเอียดนิดนึงก่อน จะมีน้ำเปล่าครับผม น้ำมันรำข้าวครับ น้ำตาลทราย แป้งข้าวเหนียวนะครับ ปั่นให้เข้ากัน จากนั้นนะครับผมก็จะเอาส่วนผสมเนี่ยครับมา ใส่ในกระทะนะครับ หรือว่าหม้อใบเล็กๆก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะนำไปผัดนะครับ ตอนนี้กระทะเราเริ่มร้อนนะครับ ผมก็จะลดไฟเบาลงนะครับ กวนไปเรื่อยๆนะครับ ให้ตัวแป้งมันสุก เสร็จแล้วนะครับปิดไฟได้เลย ผมก็จะปรุงรสด้วยเกลือนิดนึงนะครับ งาขาวคั่วนะครับ มะพร้าวคั่วครับ คลุกส่วนผสมนะครับ ให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วนะครับ เราจะ ตักออกจากตัวกระทะแล้วไปใส่ภาชนะอื่นก็ได้นะครับ หรือว่าจะแผ่ๆแบบนี้ไว้นะครับ ให้มันเย็นลงหน่อย พลาสติกแรปนะครับ คลุมหน้าไว้ก็ได้นะครับ แป้งของขนมเปี๊ยะสูตรนี้ครับ จะประกอบไปด้วยสองส่วนนะครับ มีแป้งชั้นนอกแล้วก็แป้งชั้นใน ทั้งสองส่วนเนี่ยจะมี shortening น้ำมันรำข้าวขิงเป็นส่วนประกอบทั้งคู่เลยนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้แป้งของเราเนี่ยแยกเป็นชั้นๆนะครับ แล้วก็ช่วยให้กรอบด้วย shortening น้ำมันรำข้าวคิงที่ผมเลือกใช้นี้นะครับ จะมีทั้งสารอาหารแล้วก็วิตามินเหมือนน้ำมันรำข้าวเลยครับ แล้วก็ยังผลิตด้วยกระบวนการทางกายภาพนะครับ ไม่มีการเติมสารเคมีใดๆลงไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าปราศจากไขมันทรานส์ แป้งอเนกประสงค์นะครับ น้ำเปล่า น้ำตาลทรายครับเราจะทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ พอส่วนผสมแป้งของเราเริ่มเข้ากันนิดนึงนะครับ เราก็จะมาทำการนวดต่อด้วยมือเลยนะครับครับเรานวดจนตัวแป้งนะครับมันไม่ติดกับเขียงนะครับ แล้วก็เนื้อแป้งจะมีความเนียนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ พักแป้งเอาไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะเอาพลาสติกแรปมาคลุมเอาไว้อย่างนี้นะครับห่อไว้ จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำส่วนผสมของแป้งชั้นในกันบ้างนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ นี้นะครับพอเราปั้นได้เป็นก้อนอย่างนี้นะครับ ก็เสร็จแล้ว กลับมาดูที่ตัวไส้ขนมของเราบ้างนะครับนำออกมานะครับ แล้วก็แบ่งออกมาเป็นสี่ส่วนนะครับ แล้วก็คลุมพลาสติกแรปไว้เหมือนเดิม ตัวแป้งชั้นนอกกับชั้นในนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งออกมาเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะครับ ผมจะหยิบแป้งชั้นนอกมานะครับ งั้นนำมาห่อแป้งชั้นใน จีบตัวแป้งนะครับ ให้มันติดกัน ต่อมาเราจะมาทำการรีดแป้งกันนะครับ กดลงไปแบบนี้นะครับ รีดได้เลยนะครับ จากนั้นเราจะทำการม้วนนะครับ พลิก เก้าสิบ องศา แล้วก็รีดอีกนะครับ ม้วนแป้งครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกดตรงกลางนะครับ แล้วก็พลิกตรงด้านปลายของแป้งทั้งคู่นะครับ ขึ้นมาด้านบน อย่างนี้นะครับ แล้วก็พลิกขึ้นมา อย่างนี้ครับ แล้วก็กดลงไป งั้นเราจะทำการรีดให้เป็นแผ่น กลมๆนะครับ นี่ครับ ไส้แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆไว้ตรงกลางนะครับ ทำการห่อ จากนั้นคว่ำลงนะครับ แล้วเราก็ใช้ฝ่ามือนะครับ กดลงไปให้มันแบน แล้วก็พักเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำซ้ำทั้งหมดที่เหลือนะครับ เราจะเอามีดนะครับ บากตรงกลางนะครับ สองรอย แล้วเราก็จะเอาไข่แดงนะครับ ทาลงไป เราจะเอาขนมเปี๊ยะของเราเนี่ยเข้าไปอบเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไส้ขนมเปี๊ยะสูตรนี้ครับจะมีความหนึบจากแป้งข้าวเหนียวอยู่นะครับ แต่ว่าเราสามารถดัดแปลงนะครับ ลดความหนึบของไส้ลงได้นะครับ ด้วยการนำแป้งข้าวเหนียวเนี่ยไปคั่วในกระทะให้สุกก่อนนะครับ จากนั้นก็เอามาผสมกับส่วนผสมที่เหลือทุกอย่างนะครับ โดยไม่ต้องไปตั้งไฟ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ